ไบรท์ รพีพงศ์ประกาศติดโควิด สิบเก้า เลื่อนคิวงานทั้งหมดจนกว่าจะหายดี เป็นคนในวงการบันเทิงอีกรายที่ออกมาแจ้งติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับไบร์ท รพีพงศ์ทัพสุวรรณนักแสดงสังกัดช่องสามที่ตอนนี้นะคะกำลังมีผลงานละครเรื่องเกมปรารถนา โดยได้โพสต์ข้อความแจ้งให้ทุกคนทราบผ่านทาง ไอ จี โดยมีข้อความว่าหลังจากที่ไบรท์เดินทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล ผลออกมาว่าพบเชื้อนะครับ ทั้งนี้ไบรท์ได้แจ้งให้ทุกคนที่ใกล้ชิด และเจอไบรท์ในช่วงเวลาที่ผ่านมารับทราบเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเรื่องงานพี่แพรผู้จัดการของไบรท์ได้แจ้งให้ทีมงานกองละครและซีรีส์ทราบแล้ว โดยคิวงานทั้งหมดจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาตัวหายดี สุดท้ายนี้ไบรท์ต้องขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ได้รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัย take care กับไบรท์ รพีพงศ์ทัพสุวรรณ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการแฟนคลับนะคะ ก็เข้ามาให้กำลังใจ อวยพรให้หนุ่มไบรท์หายป่วยเร็วๆเป็นจำนวนมากค่ะ